เสนอข่าวโดย สำนักข่าว ไอ เอ็น เอ็น
โฆษกรัฐบาลเผยนายกรัฐมนตรีย้ำไทยยังอยู่ในช่วงของการระบาดโควิด สิบเก้า กำชับผู้ว่าทั่วประเทศเข้มมาตรการนายธนกรวังบุญคงชนะโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีได้ฝากย้ำเตือนว่าแม้จะเป็นช่วงวันหยุดยาวขอให้ทุกคนอย่าประมาทการ์ดอย่าตกค่ะเพราะไทยยังอยู่ในช่วงของการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า รัฐบาลได้ให้ความสำคัญกับ วี ยู ซี เอ ได้แก่วัคซีน Universal Prevention และ COVID Free Setting รวมทั้งการตรวจ Antigen Test Kit โดยเฉพาะอยากขอความร่วมมือเชิญชวนนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติในประเทศร่วมปฏิบัติตนตามมาตรการอนามัยส่วนบุคคลและสวมใส่หน้ากากอนามัยตลอดเวลาเพื่อให้ทุกคนใช้เวลาอยู่ที่ประเทศไทยอย่างมีความสุขและปลอดภัยค่ะ นายธนกรกล่าวด้วยว่านายกรัฐมนตรียังกำชับไปถึงผู้ว่าราชการจังหวัดทุกจังหวัดในฐานะประธานคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดต้องคุมเข้มติดตามผู้ได้รับอนุญาตจัดงานเจ้าของสถานประกอบการร้านค้าร้านอาหารสถานบันเทิงที่จะเปิดให้บริการในช่วงเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ต้องดำเนินมาตรการในการสกัดกั้นการระบาดของโควิด สิบเก้า อย่างเข้มข้นโดยเฉพาะการปฏิบัติตนตามมาตรการอย่างเข้มงวดเมื่อเข้าไปในสถานบันเทิงสถานที่แออัดร้านอาหารที่มีระบบระบายอากาศไม่ดีเพราะมีโอกาสที่จะติดเชื้อโดยเฉพาะสายพันธุ์โอไมครอนสูงมากที่สำคัญสถานบริการอาจถูกปิดกิจการได้ซึ่งนายกรัฐมนตรีได้สั่งการให้กระทรวงสาธารณสุขจัดประชุมประเมินสถานการณ์การระบาดหลังหยุดเทศกาลปีใหม่ผ่านไป สิบห้า วันอีกครั้งหากพบจำนวนผู้ติดเชื้อเพิ่มสูงขึ้นอาจนำเข้าสู่ที่ประชุมสบคเพื่อพิจารณาปรับแนวทางและเพิ่มมาตรการป้องกันอื่นๆได้อีกค่ะ ด้านอนุทินส่งหนังสือด่วนที่สุดป้องกันการระบาดโอไมครอนช่วงเทศกาลปีใหม่ นายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขมีหนังสือด่วนที่สุดเรื่องข้อสั่งการของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขโดยมีเนื้อหาว่าจากแนวโน้มของสถานการณ์การระบาดของโควิด สิบเก้า สายพันธุ์โอไมครอนในประเทศไทยขณะนี้พบว่ามีแนวโน้มจำนวนผู้ติดเชื้อเพิ่มสูงขึ้นประกอบกับในช่วงเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ที่ประชาชนจะมีการจัดงานตามประเพณีท้องถิ่นและทางศาสนางานเลี้ยงสังสรรค์รวมถึงการท่องเที่ยวซึ่งจะมีการรวมกลุ่มบุคคลเป็นจำนวนมากดังนั้นเพื่อเป็นการป้องกันการระบาดระลอกใหม่ลดอัตราการแพร่เชื้อและอัตราการเสียชีวิตด้วยความห่วงใยในสถานการณ์ดังกล่าวจึงขอให้สั่งการไปยังทุกหน่วยงานของกระทรวงสาธารณสุขติดตามสถานการณ์การระบาดของโควิด สิบเก้า สายพันธุ์โอไมครอนอย่างใกล้ชิดโดยขอให้ทุกหน่วยงานเน้นย้ำการปฏิบัติงานตามแนวทางการเฝ้าระวังการระบาดโควิด สิบเก้า อย่างเคร่งครัดและสร้างการรับรู้มาตรการสำคัญของทางราชการอย่างต่อเนื่องรวมทั้งดำเนินการประชาสัมพันธ์เพื่อกระตุ้นให้ประชาชนในพื้นที่เข้ารับการฉีดวัคซีนโดยอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนด้วยค่ะ ปิดท้ายกันที่ประเด็นการเมืองค่ะ สรัลรัศมิ์เผยสิระมีกำลังใจดี ชาวบ้านให้กำลังใจจำนวนมาก ชี้เรื่องที่เกิดขึ้นเป็นเพียงอุบัติเหตุทางการเมือง ไม่หวั่นเลือกตั้งซ่อม เชื่อประชาชนเลือกจากผลงาน นางสรัลรัศมิ์เจนจาคะว่าที่ผู้สมัครรับเลือกตั้งสสกทมเขตเก้าหลักสี่จตุจักรแทนตำแหน่งที่ว่างของพรรคพลังประชารัฐ กล่าวถึงการทำหน้าที่ต่อของนายสิระภายหลังจากพ้นสสว่า ตอนนี้นายสิระมีกำลังใจที่ดีมีชาวบ้านเข้ามาให้กำลังใจจำนวนมาก เรื่องที่เกิดขึ้นเป็นเพียงแค่อุบัติเหตุทางการเมืองเท่านั้น ถึงแม้ว่านายสิระจะไม่ได้ทำหน้าที่ในสภาแต่การช่วยเหลือประชาชน การดูแลประชาชนยังคงทำอยู่ค่ะอย่างที่ทุกคนเห็นมาตลอด นายสิระไม่เคยปฏิเสธการขอความช่วยเหลือจากประชาชนไม่ว่าจะอยู่ในพื้นที่ใดจังหวัดใด นายสิระไปมาหมด ตนเชื่อว่าคนที่รู้จักกับนายสิระทุกคนรู้เรื่องเหล่านี้ดี โดยนายสิระมีความตั้งใจจะช่วยเหลือทำงานให้ประชาชนและประเทศชาติต่อไป ถึงแม้จะไม่ได้มีตำแหน่งเป็นสสส่วนการแข่งขันเลือกตั้งครั้งนี้มีความกังวลกับคู่แข่งหรือไม่ตนเชื่อว่าประชาชนจะเลือกผู้แทนของเขาจากผลงาน คงไม่เกี่ยวว่าจะเป็นรองแชมป์หรือมีโปรไฟล์ที่สวยหรูมาจากไหน ประชาชนคงไม่ได้สนใจเท่ากับว่าเมื่อเลือกมาแล้ว ใส่ใจประชาชนบ้างหรือไม่ หรือมายกมือไหว้สวยงามเพียงแค่เวลาอยากได้คะแนนเสียง เพราะฉะนั้นตนจึงเชื่อว่าสิ่งที่ตนกับนายสิระทำมานั่งอยู่ในใจชาวหลักสี่จตุจักรแน่นอน ตรงนี้จึงไม่มีความกังวลใดๆค่ะ จบการเสนอข่าว สิบสี่นาฬิกาห้านาทีค่ะ
เสนอข่าวโดย สำนักข่าว ไอ เอ็น เอ็น.